ເອົາໄວ້ຊິເລີອີ່ແມ່ເອີຍ ກູຈະບີ ມັນອອກໄປແລ້ວກ່ອນນີ້ເຈີ ອ້າຍ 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 ຂຶ້ນເທິງພີ້ແລ້ວວະ ບາດລະໂຕເລີຍເລີຍ. ຫັ້ນ ຫັ້ນ ດັງແລ້ວ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ຫັ້ນ ຖືກແລ້ວບໍ່ ຈັກໂຕແມ່ ນີ້ ຫັ້ນ ໄດ້ອີກແລ້ວ
ມາເດີ ມາເດີ ຖືກແລ້ວ
ແນ່ ໄດ້ເຈັດໂຕປາ. ຊື້ຈານເລີຍ. ນີ້ຄືນ້ຳຈິ້ມທີ່ຈ້ຳປານະທຸກຄົນ. ສະບາຍດີ FC ທຸກທ່ານທີ່ຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມ. ສະບາຍດີສົງເທງທຸກຄົນ. ວັນນີ້ກໍອອກມານາທຸກຄົນ ອອກມາເບິ່ງງົວເບິ່ງຄວາຍຄືເກົ່າຄືເດີມ ແລ້ວກໍຫາຢູ່ຫາກິນນຳທຸກຄົນ. ອອກມາມື້ນີ້ນະສາມຄົນໄດ໋ ຂ້ອຍ ແລ້ວກໍອີ່ແມ່ ແລ້ວກໍນ້ອງນ້ຳຫວານແດ່. ມື້ນີ້ນະວ່າຊິພາພີ່ພານ້ອງໄປຫາກິນທາງນ້ຳທຸກຄົນ ຊິລົງໜອງປານະ. ຈັກຊິໄດ້ຊິໝານສ່ຳເລີເນາະ ໄປຕິດຕາມຮັບຊົມເບິ່ງນຳດຽວນະ. ດຽວກ່ອນໄປກໍເນາະ ຂ້ອຍກະຕ້ອງຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນ FC ທຸກທ່ານທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມ ແລ້ວກະສົ່ງກຳລັງແຮງໃຈມາໃຫ້ຂ້ອຍເນາະ. ຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ. ນ້ຳຫວານຈະໄປເພີ
ໄປຕຶກປາ.
ນ້ຳຫວານຕຶກເປັນບໍ່?
ຕຶກເປັນນະ.
ຕຶກເປັນນະ. ເອີ ແມ່ນລົງນ້ຳດິນນ້ຳຂີ້ຕົມຄືເຂົາກ່ອນນີ້ນະ. ອໍ
ໄປ
ນ້ຳຫວານກະການພໍນ້ຳຫວານທຸກຄົນ ເບິ່ງແນ່ ເບິ່ງແນ່ ຄອນຄຸໄປແລ້ວ. ໄປນະອີແມ່ພຸ້ນ. <laughs> ຊິໝານປາຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້ຄຸນ້ຳຫວານ. ອ້າວ ຫຼຸດແລ້ວ ໂອ້ ໂອ້ ຫຼຸດ ຫຼຸດ <laughs> ຫຼຸດແລ້ວ ຄຸນ້ຳຫວານນ້ອຍຫຼຸດແລ້ວ. ມັງອີປ້າຖືມາ ໃຫ້ປ້າຖືເນາະ ອີຫຼ້າຖື. ຈ້າ ປະແລ້ວໄມ້ກະ ມັນຄອນແລ້ວມັນຫຼຸດ ຖືເອົາ. ໜອງປາກະ ທຸກຄົນເອີຍ ນ້ຳກະຍັງຫຼາຍຢູ່ໄດ໋ ປີນີ້ໄດ໋ ເພາະວ່າຫຼຸດລົງອີເດ້ ເພາະເຂົາເອົາລົງອີນັ້ນ ມັນເລິກກວ່າເກົ່າອີກ. ທາງເລີລາ ເອີ ທາງນັ້ນບໍ່ນະ ອາມອນແລ້ວຈຸແຈຫັ້ນ. ອີແມ່ລອງມັນກ່ອນ ໝານຢູ່ບໍ່? ຕ້ອຍ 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 ບໍ່ມີ ຕ້ອງໄຫຼມັນທຸກຄົນເອີຍ ບີໄຫຼ ບີໄດ້ ຕ້ອງສະເລົາສະລາມ. ເຮັດເຜິ້ນນ້ຳຫວານນັ້ນນະ ໄຫຼປາອີເມະບໍ່? ຫືມ ໂອ້ ງໍແມ່ຄອນນະ ຖືອີເມະ ດຽວໄປສະເລົາ ໄປໄຫຼປາໃຫ້ອີແມ່ກ່ອນທຸກຄົນ.
ฮั่นฮั่นดังแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ยแม่เอ้ยมันทันได้ฮอดกันย่อไอ้แม่น่ะฮั่นถือแล้วเปล่า จักโตแม่
เอาไว้พวก
เออแล้วเจอได้3-4โตกินนี่นะ เฮ้ยป้าจับบ่ เฮ้ยอีลาจับโอ้อีลาเพิ่นจะจับทุกคน
ลากโคคู่ลูก
นี่ แม่ย่อไว้บ่ทุกคนเลยได้ตัวเดียวนึง อ้าวอีลาจับกับอีลาทานนี่เด้อ โคปลายเบิ่งมาดอกไปเด้อแม่เอเทคือมื้อนั้นไหน เอ้ยอย่าจับอย่าจับอย่าจับมันดอกไปเบิ่งแต่ชื่อ ปลาแดงนะอยู่ตามแคบนี่ปลาแดงนะ ย่อก่อนบ่ นั่นทันได้ออก อ่านได้แล้ว มา ได้บาทละโตทุกคนเลย
ย้ายไปบ่อนใหม่มึง เดี๋ยวที่เล่าหันเด้อมึง
อ้าวน้ำหวาน ได้ <laughs> น้ำหวานย่านป่าทุกคน นี่เขาก็ได้สองโต ย้ายบอนตึกทุกคนเดี๋ยวก็มาสะเล่าอันสลามนี่ก่อนเอออีแม่ เป็นผู้ย่อนะกระทะผู้เดียวในการทุกคนทั้งสะเล่าเนี่ยยังจะไปนั้นแน่ยังจะไปย่อแน่เห็นมันค่อยไหลหาก่อนนี่อ้อมด หาหาหาน้ำบาน ย่อมึงไม่ใช่ว่าเฮานะ
ไปแล้ว
แน่น้ำหวานนะอยู่คือไม่เท้าขนาด เบิ่งไหลปลาเขาอีแม่ก่อน ฮั่น เราก็คือนี่บ่แม่ มันออกไปเราก่อนนี่เจอไอ้ไอ้ไอ้ขึ้นเทิงพี่แล้ววะ เห็นว่าน้ำมันปลาขึ้นเทิง เอ้ทุกคนโอ้พระจิลุงขาดก็แล้วนี่แม่
พอชื่อบับชองแน่นอน
บ้านละโตเลยเลย น้ำมันเอาปลาแล้วน้ำมันหั่นหั่นหั่นปลาดอกขึ้นแต่ฉลามนี่ทุกคนมึงเนี่ย น้ำมันพิกากลับน้ำมันยาน กากลับจำกากลับเอาปลาน่ะล่ะ
กลับเลยกลับเอา
ได้ได้ ไม่ได้กินปลาย้อนบาทนี้น้ำมันยานป่า
หัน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 ยานเลยหัน
หันหันหัน ฮะแต่ก่อนมันอยู่หันมีเฮาจิลูกนอดอกมันขึ้นมาพี่โลด
หันหัน
เอาพี่เอาพี่เอาน้ำมันไปเอาไปเอาดีกว่านะ
ได้ได้ได้ค่อยได้ได้ได้
โอ้ทางถือจิลุงแน่ทางดองขึ้นเทิงแน่
ไปย่อยจิลูก
ไอ้ไอ้ลองแล้ว ทอดกับจิลุงหัน ไปงอยไปแล้วจิลุงมาทางพี่ นี่มันไปทางผู้พร้อมน้อง ดื้อได้จะดึง โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวแม่
จะเดี๋ยว
ตัวนึงเก้า
บาดเลิกได้จะเดี๋ยว
ตัวที่สองน้องก็น้อง เดี๋ยวมาสลาอันสลามอีมงนี้ก่อนทุกคน ปลากระทือบ้านละโตได้มีถือหลายคือแต่ก่อนเจอห้าบาทสองบาทสาม ห่านห่านคืนนี้ละแม่มันไปย่านจิลุงป่านี่มันย่านจิลุง
มาเด้อมาเด้อถือแล้ว
แน่มาแล้วตัวหนึง <laughs> บ้านละโตทุกคนเลย ก็ดีกว่ามีได้ได้
พอแล้วบ่ เอาละลายเด้อพวกลูก
น้ำบกเจนในปุยน้ำตะปูนาโป
ห้องเพลงมาล่ะ
โปเท
เออ
นาปูง
โมนอลินบานห้องเพลงนะเนาะ
เจนา
เจ้า
โปเจคามาเลโจเจ นาโปเจโป นาเนปุย โกนเจ
เต้นนุ้ยมันนี่ชาป้าไม้นะเต้นนุ้ย เยอะๆก่อน เยอะๆนุ้ย
โปเจเจโป โปเจเจ ไอเจจา โปเจโป ตอนเปเจโอ เจเจ โปเจ โป
มาจุกตาก่อน
โปเก ฮะเต้น
มีเต้นเมยละ เมยละ เออเมยก็เป็น เมยก็เป็นเมยละเมยเต้นละนั่งห้องนี่ก็ทั้งห้องเพลงทั้งเต้น
เห็นไหมยาเต้นนะ
คือแม่แต่ตึกป่าทุกคนนะจิลุงกะ
ไม่ เบิ้งนู้นไม่เบิ้งนะ
ป่าเยมันคู่ป่าก่อนทุกคน นี่แล้วก็ทอดสักกระซ้ำนับเบิ้งว่าได้สักตัวหมานเนี่ยทุกคนเลยพวกนี้ รอบนี้กามานะทุกคนเลยได้7ตัวปลานะทุกคนปลากินแลบ6ปลากินยาตัวหนึ่งปลากินยากะเริ่มใหญ่แล้ว ตึกตัวยามดำหน้าจะนี่น้อยนึงตัวนี้เริ่มใหญ่แล้วทุกคนเลย นี่ ก็ได้ปลากินแลบทั้งหมด เดี๋ยวไปเอาพักอัน กินกับก่อนทุกคนเลยจักสิเฮ็ดนั่นเลยเด้ออีแม่ไปจักสิเฮ็ดนั่นเลยเฮ็ดลาบเฮ็ดกอยจักเฮ็ดเมงเนาะ ยังไม่ทันได้ถามเพิ่น จะไปเอาผักกาดก่อนทุกคนเลย ผักกาดอยู่อันมุงอันโชนพุ่นละ ทุกคนวันนี้สิมาเอา ผักกาดทุกคน เด้ ผักกาดก็อยู่ในโซนแรงขวานี่แหละทุกคนเอ้ย นี่ ไม่ได้เซอร์พุ่นไม่ได้เซอร์ผุยพุ่นอันนี้มันเป็นพุ่นขี้ขวาอยู่นี่นะทุกคน นี่อีแม่ว่าคือหาเด็ดเอา แบกเอามาปุตะเฮินแน่ หาเด็ดนะเบ้ใหญ่ๆ เด็ดเป็นอยู่บ่น้ำหวานหืม
น่ารัก
งามขนาดผักกาดนี่
หอมผม แม่ขนม กะนั่น ไม่ประกาศนั่น เป็นกระดังก็
งามเลยทั้งนี้
น้ำไม่ได้
งามอะไรโอ้ยน้ำมันก็ลกเอาลกเอาโลดมีแม่นี่เด็ดกับน้ำมัน น้ำมันคือมีเด็ดคืออีป้า ลกเอาลกเอาโลด ให้มาเต็มกระดังละหั่น หอมอีไอ้เจ้าก็พักหอมหูไอ้ลานะ ปาด มึงแน่ทุกคนคอยังไม่ทันได้เสือจักเถอะมึงแน่ คอก็เต็มกำบักไงนึงน้ำหวานเฮ็ด คอยจะแยกเสื้อถุงยางนี่อันนั้นน้ำหวานอันนี้นะ จะเต็มกระยังละ พอแล้วล่ะ บีได้ซื้อน้ำเดียวนะทุกคนเพราะว่าของค่อยนะค่อยสิเด็ดเอาของน้ำหวานนะลกเอาทั้งหะมัน ค่อยสิแยกเสื้อถุงยางนี่
ได้
เต็มถุงยาง มาแต่เอาผักกาดพอดีอีแม่เพิ่นกะอันนี้ทุกคนเลยมาลกเอาผักโบอันนี้เป็นผักโบแบ่งเนาะ ลกนี่นา อันเอามือปุอยู่แต่เฮิรนทุกคนเอ้ยเพราะว่า ปุอยู่ห้างนะปุแต่เฉพาะยามฝนเนาะวิทยามฝนแล้วก็เอามาปูเสื้อขี้ดินปูเสื้อนานพักคือเก่า อันนี้มีแม้นแบบอาศัยโหมันปุได้ใช้เงาใช้หะมันนี่แหละทุกคนเอ้ยเขาเอิ้นว่าผักโบแบ่งอยู่บ้านคอยนะ ก้นเอาเมื่อทางนี่บ่แม่
นั่นนี่แหละยังหมูควายกินเลยมีตั้ง
น่ากระเบอร์มันก็เริ่มเฮ็ดแล้วเนาะควายโง่กินโง่ก็กินบัวพักกันเนาะ เต็มคู่ อันนี้นะผักบัวละผ้าเดี๋ยวเด็ดมือจำอยู่แต่เฮิรนอีเนาะ
ผ้าก็เอามือ
เด็ดไม่มีมันยังติดไว้นะแม่คันเอาเงามันนี่มันแข็งแก่นมันไม่ยึดติด ปาดมึงแน่พุ่นขี้แวนะ ลกพักมือก็ยังไม่หมดอยู่พุ่นขี้แวนี่
ไอ้คนเอ้ย
เงาใหญ่อะไรนั่นเลย
โยขี้แบเชื่อเธอละคู่ไม่เชื่อน้อยเนาะ มีขี้ดินเลยไม่แต่ขี้แบ
ที่จะพูดล้นโลน
คือมันดีไม่ได้เชื่อ ไม่ได้เชื่อปุ๋ยไม่เชื่อไม่เชื่อตะขี้แบนี่ได้ พูดแต่ละปีนะ ขายอย่าง เมื่อคืนนี่ก็ลุกมือพร้อมปะ
จงไว้ได้ปะจงไว้กับพี่เลยกิน
โอ้อยู่
เงาบางใหญ่บางใหญ่ เอาว่าสิเลออีแม่เอ่ยเขาจะไปแบ่งเขา เอาไปขายเขาไปซื้อบ่แม่ เอามาผู้นั้นล่ะ มาพี่มาห้อยใช่ไหม ไม่เอากระยางห้อยนะแม่มันจะได้เนาะ ผู้นี้มันไหลกระยางห้อยใช่ไหม นี่เอาอีป้าหักเอ้ยอันนี้เป็นพืชทุกคนเลย
ไปน้ำหวานยังก็ลูก
พืชมาดังยังก้อนน้ำมัน
ได้
มาจาก พูด
ได้เมื่อ ล้มเด้อผู้ที่ฟ้าที่โง่เด้อ ผู้เสานี่พักเถอะเขาบอก
หมดเลย
ก็ละ
เด้
เปิดเอาหลังเอา เดี๋ยวเช็คเขาง่ายบ่
จุคอยเมื่อป้าไปห้าไปเลยป้า
หับเครื่องหมู
ไปเลยอันกระติกน้อยกระติกใหญ่ก็ได้
อันนี้นั่นต้มบอนนี่กับเบอร์หกกระเดอเพื่อหมู
มาต้มตะเฮิน
ต้มแต่เฮ้อ
น้ำหวานทอดพุดล่ะ
แต่แม่ไม่ดมฉันเนาะ ไอ้นี่ห่านี่ละเด้อ
น้ำหวานย่างมาอีได้น้ำหวานได้เก่งปะนะ
ดมกระยา
ทุกคนตอนนี้ก็เมาเธอละมาแล้วก็กินข้าวปั้นทุนแล้วเรียบร้อยแล้ววันนี้มาให้กินต่อทุกคน ปลานะเจ็ดโตเนาะ ตอนนี้นะยังเหลือสี่ได้เพื่อผีสองแล้วก็กินปั้นทุนอีกตัวหนึงนี่ยังเหลือสี่ตัวเดี๋ยวสิได้ซอเกตแล้วก็ใส่
ที่ว่าเจ้าของที่บ้านเธอ ที่เอาไว้เอาไว้ ลวกผ้าเอาตรงยางเชื่อโหเอาไว้ให้มันอย่าเฮ่ คุณข้าร้อนนะ
ทุกคน ซอเก็ตแล้ว แล้วพอดีอีแม่เพิ่นสิมาเฮ็ดอยู่โคกินซอย เป็นว่าย่านแบบน้ำมันนั่นแล้วนะทุกคน ซอยเดียวนี่ได้กินแล้วไว มันก็จังแล้วไว นี่ เป็นสีแหก เอาซี้นออกมาแล้วค่อยๆ ซอย ค่อยสิซอยเป็นตอนเป็นตอน แล้วเอาไปคั้น รอบนี้น่าจะคั้นมะนาวทุกคน ไม่ได้เอามดแดงมา
กลางทาง ระวังน้ำแล้วค่ะ อย่าไปเชื่ออันนั้นนี่
มีเลือดเพราะไม่ล้างออกไหม
ล้างนะ อันนั้นเพิ่นล้าง
อีแม่ซอยเฮือแล้ว แล้วก็ทุกคนมาล้างก่อนนะ เพราะว่ามันมีเลือดนำอยู่ ล้างยาพูดจังซอยนะ ซอยเป็นตอนเป็นตอนพอดีคั้น แม่เป็นกะโคโหปลาทุกคนเด้อ ปลานั่นสิจ้ำเฮ็ดอันน้ำจิ้มหรือว่าน้ำแจ่วจ้ำนั่นทุกคน เพราะว่าเฮ็ดเมี่ยงนะมื้อนี้นะ เฮ็ดเมนูอันเมี่ยงปลากิน ເມ່ງປາ ຫຼືວ່າຈ້ຳປາ.
ซื้อหอมก่อน
ล้างแล้วเรียบร้อยทุกคน สะอาดแล้วนะ มีแต่ซอย นี่ทางอีแม่กับปิ้งโหปลาทุกคนเลย เป็นปิ้ง เป็นหนีบยาเนี่ยก็เอาไปค้างไฟ
บอกว่ามันออกแบบนี้ อ้าว แล้วแม่เอามาใส่เลยเป็นก้อน ไม่เป็นก้อนเลย แต่ที่นี่เนี่ยมันเป็นก้อน
ตอนนี้ซอยแล้วเรียบร้อยทุกคน เดี๋ยวเอาเสื้อกระซ้ำแล้วก็สิได้คั้นมะนาวนะ เสื้อเกลือแป้งนัวแล้วก็บีบมะนาวเสื้อ เสื้อเครื่องปรุงก่อนทุกคน นี่เป็นเกลือเนาะ แป้งนัว นี่มะนาวกะหน่วยหนึ่งทุกคนเอ้ย น้ำลายแท้ทุกคน เพราะว่าอันมะนาวอันนี้เป็นมะนาวธรรมชาติ ได้มีแม่นมะนาวอันพันธุ์ มะนาวธรรมชาติ มะนาวเอามาแต่นา เสื้อมันหน้าแบบเป็นอันนี้เนาะมีเยอะสามารถก็เลยเนาะ
คือแล้วแดง
ทุกคนฮะสิปั้นขลุ่นยาเนี่ยค่ะสิปั้นอันนี้นะปั้นเอาน้ำกะทิมันนี่น้ำกะทิมันจะเอาไปลน ทุกคนปั้นแล้วเรียบร้อยแล้วน้ำกะทิกัน นี่ ก็อีแม่เอาไปหล่น คนเรียบร้อยทุกคนน้ำกะทิมากัน น้ำกะทินี่ปรุงน้ำกะทิแล้วก็ทอดอ้อแล้วก็จะได้โคปลานี่ต่ออีกทุกคนเลยเพราะว่าไม่ได้กินดิบกินซุกนะ
กินบุญทาไปกันแน่
นี่ หลายเติบได้ซีนปลากะ
คือเกิบพี่ป้าน้องได้เด้อที่เด้อ
งั้นพอแล้วเนาะแม่ครบละ พอละซุกละจะมี พอละทุกคนหอนละซุกละ เดี๋ยวทอดเสือโทยนี่โทยนี่ก็เป็นน้ำต้มอีแม่เป็นก๋อยเจียวอีทอดเดียวนี่เลย โน่ขนาดบาทนี่ เอาปลานี่ลงต่อ
ใส่เดี๋ยวหาใส่อยู่
นี่แหละ เออสมัดอยู่ได้ว่ามีสมัดกับเวลาโคนั่นอันนี้
มาได้
สุกแล้วทุกคนนี่
ต้องรออยู่นี่แหละมันนี่น่ะ
จะได้ปรุงอ้อทุกคนเลย มาทางผีก่อนทุกคนอีแม่เป็นนั่น โหปลาที่เป็นจามนะสุกแล้วนี่เป็นจิมาพักยาแล้วก็สิได้ตำให้น้ำจิ้ม นี่คือหัวปลานะ เดี๋ยวคอยจะไปหาสร้อยพักโบโหหอมก็ทุกคนวันนี้มาเสิร์ฟน้ำจิ้มน้ำแจ่ว
ตักแค่จานนี่นะพ่อน ชื่อเบ๊ะเด้อเนอะ ไปเลิกกะมันก็กินเนี่ยขึ้นละ
เครื่องหอมก็ซอยแล้วเรียบร้อยทุกคน อันนี้สิแบ่งซื้ออัน ปลาที่ค่อยโคแน่ๆนี่ ซื้อจานเลย โอ้ยซื้อให้มันหอมๆ อันนี้น่ะเป็นน้ำจิ้มอีแม่เป็นปรุงละเป็นว่ายัง ปรุงแต่ว่าเสื้อเครื่องเป็นได้ครบก็ได้เสื้อแต่มาคิดแล้วก็เกลือเป็นโน่ย่างข้าวโคกับเบอร์ผัก นี่โหปลาได้เป็นผักนั่นก็เสื้อนี่แล้ว ข้าวโค พอดีโลด ชิมมาก่อน แซ่บ นี่คือน้ำจิ้มที่จ้ำปลานะทุกคน อันนี้ก็เป็นปลาที่จะจ้ำกับน้ำจิ้มนี่แล้วก็เอาผักห่อนะทุกคน อันนี้นะเอิ้นได้ทั้งอันเม่งปลาหรือว่าจ้ำปลาเอิ้นได้สองอย่าง เข้มข้นขนาดน้ำจิ้มมันกะนี่ ทุกคน ตอนนี้กะของอยู่ของกินก็พร้อมแล้วนะนี่มาทุกคนกินข้าวน้ำเดียวเด้อมื้อนี้กินเม่งป่าทุกคนเอ้ย นี่ผักกับกระเต็มกระโตกทุกคน อันนี้เป็นผักกำพูส่วนหลายจะเป็นผักกาดนะนี่ผักกาดก็กำลังพอดีกินเบิ่งอีแม่คุยพู
พอคู่ขึ้นไอ้ด้วย
แซ่บบ่แม่ หมอทานได้
แซ่บมาเด้อชอบเด้อกินเล่นป่ะ
โอ้ยน้ำหวานการขนาดน้ำหวานกับผมเพเลยจิกนึงนะ อีไรไอ้นั้นลาเพชรอีลาเอาสินพี่ นะมาแม่นกับโลกมึงก่อน แซ่บบ่แม่น
แซ่บเพิ่มเรื่องเข้าไปเลย
มาแต่หาตะพื้ม แม่มาแต่หาตะพื้ม พื้มพูดแข็งมาเห็นบ่เจ็บบ่ไอ้แม่นถามไอ้แม่นด้วยฮะ เจ็บบ่ไอ้แม่นนะ ถามไอ้ป้าหัวไอ้แม่นด้วยฮะ ป้าหัวไอ้แม่นด้วย
บึ้งน้อย มา
มาทุกคนกินข้าวน้ำเดียวเด้อ
ใครบึ้งไอแม่นได้
น้องแอจำป่า
มันแม่น
หน้าผู้เดียว เรื่องเหมือนใครบึ้งอ่ะ
น่าจะเบิ่งมาลูกบ่
น้ำผักน้ำหวานน้ำผักจิ้มนะมันน้ำหวาน
ว่ามันไม่ไรถึง
คุยได้ทุกคนเลย
บ้าน
แซ่บ
แค่นี้เนาะ ต้องหอมท่าทาง
น้ำหวานกับจิ้มก่อนน้ำหวานเอาผักจิ้มก่อนน้ำหวานหาทุกคนกินข้าวยาแล้วก็มานี้มาปลูกผักก่อนผักที่กดเอามาตะนานนะ บักลายๆนึงแต่ว่าอันนี้นะก็เอามาปลูกนานนึง ผักโบนี่เป็นผักโบแบงเนาะ นี่สิปุนานนี่ โอ้ยเบอร์มะนาวล่นเจ้าทุกคนของของอยู่ขนาดค่อยกวาดไปได้นั่นค่อยซีดน้ำแล้วได้ในหดน้ำแล้วแล้วจะเอามาปลูกนั่นนี่ขี้ดินกระเปะเลย นานนี้นะอีแม่ปลูกกระเทียมไม่ใช่ได้อ้อแล้วก็ผักโบโห ปลูกมาแล้วทุกคนมันหากำลังแตะตาเอานั่นนี่ ทันได้ใหญ่ไปเลยหากำลังซ้ำนี่ ทางพุกก็เป็นผักสลัดทุกคนเลย ทางด้านพุกเป็นผักกาดเนาะ
มา ห้ามวยบ้านมาย่าง
ไหนเอาไปล่ะ ไหนเอา
เอาไปข่าวบุกก่อน ทำธุระ ทำธุระลุง ลุงก็ไม่นานมา ลุงก็ไม่ อ้าว นมแล้ว นมยา กำลังดีครับ กำลังดีครับ เอานะ ใจ เป็นมุมใจรถโอ้ ใช่ กระดาษพี่คำ น้ำพี่คำโหจริงนะ ดูครับ
ทุกคนตอนนี้กะปุแล้วแหละพักอันโบกันเนาะเดี๋ยวมาหดน้ำอีกรอบนึงก่อนทุกคน แล้วก็สิไปหดผักสลัดด้านพ้นนี่ ให้เพิ่นวางขับรถละ
เนี่ยครับแม่หวาน หวานเออเนี่ยครับ
เฮ็ดเพื่อกะทิ ฮะ
ดิน
ไอ้ดินสบายดีปะลุงหรือยัง
สบายดีปะลุง
ว่าสบายดีปะนบตำลัง <laughs> สบายดีแล้วก็นบพร้อมหรือเปล่า
สบายดีปะลุง
น้ำมันจิกเฮ็ดจิกนึงแล้วน้ำมัน
แล้วก็ปะ ดูจี
อ่ะทุกคนหลังจากกินข้าวยาแล้วค่อยกลับไปหาผู้พักตอนนี้ก็คือเวะงานพี่เหลือกันแล้วเรียบร้อยแล้วนะทุกคนขำเติบแล้วตอนนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะขอขอบใจผู้ที่ติดตามนะครับส้มแล้วก็ผู้ที่ห้ามเบิ่งคลิปคอยแต่ต้นจนจบเนาะเบิ่งโฆษณาคอยพร้อมขอขอบใจหลายๆเด้อไว้คลิปหน้าพบพอเดี๋ยวไม่ทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายนะที่
บ๊ายบาย